มามานั่ง ผมจะอธิบายกติกาแล้วนะ มากิจกรรมแรกก่อนเลยนะ แจกกลุ่มละ หนึ่ง เอ็ม โอเค
แล้วกลุ่มมีกี่คน
อ่างงไงทีนี้จะงงหน่อยจะกลุ่มยังไงใช่ไหม จัดกลุ่มนะ กลุ่มละ ห้าคนอาชีพห้ามซ้ำกันใครพร้อมแล้วนั่งเลย นั่งเรียนหน้ากระดานอ้าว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 อาชีพห้ามซ้ำกันยังไง อาชีพห้ามซ้ำกันห้าคนแถวตรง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  แถวตรง
ครบยัง
อาชีพแถวตรงแถวตรง แถวตรงนะใครใครใครเป็นก้อนขี้ไม่นับนะแถวตรง
อะไรครับ
ใครเกินเอาใครเกินยังไง แถวหน้ากระดานแถวฟังฟังผมฟังผมแถวหน้ากระดานแถวหน้ากระดานใครไม่นั่งหน้ากระดานผมตีขาหักเลยนะ ยังไงนับสิบ สิบวินะ ห้าใครเกินหกคน หก ห้า สี่ สาม สองหนึ่งโอเค อ่าเดี๋ยวผมเช็คก่อนผมเช็คก่อนอันนี้อันนี้ขาดนะไม่ครบนะครับ อันนี้อดนะ
นี่ไง
อันนี้
ครบอันนี้ครบ
อันไหนครบอันไหนครบข้างล่างใช่ปะ
ข้างซ้ายครับหนึ่ง
เอ้ยข้างล่างครบป่ะ
ข้างล่างเกิน
ข้างล่างครบข้างล่างครบ
เหลือพี่อาราคนเดียว
เฮ้ยไปไหนเอาหนึ่งสองสามสี่ห้า ยุงบินชุม เอ้ยเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวหยุดก่อนดิไปคิดไปคิดถึงไหนเอาถึงนั้นดิ
เจเจเจ
เดี๋ยวแจกเดี๋ยวแจกข้างล่างก่อน อ่าข้างล่างรับไปเลยคนละสองแสน
เข้ากลุ่มไหนเกินแล้วอย่าเดินเข้าไปนะ
กลุ่มละหนึ่งเอ็มนะไอ้เห็นยุงบินชุมเมื่อกี้เหมือนจะโฉบไปโฉบมานะ
ได้ได้ได้
ซ้ายก็ครบซ้ายก็ครบ
ตอนแรกตอนแรกมันไม่ครบหรอกมันมาครบตอนหลังเนี่ย
พี่เติ้ลมา
มามารวมใหม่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 
รวมกลุ่มครับรวมกลุ่มรวมจับกลุ่ม
รวมใหม่รวมใหม่รวมใหม่
ป๊อปแป้ตามพี่มาแล้วป๊อปแป้
มาครับรวมตรงกลางใหม่เหลืออีก สิบสี่ เอ็ม
กิจกรรมนี้ใครออกคลิปถ่ายคลิปนะครับ
เออนี่ออกกล้องนะครับผม ออกกล้องครับ
ขอขอขอพูดเลยหน่อย
อ่าพูดมา
ผมรักเมียครับป๋าบุญรักเมียครับ
แล้วเมียดูคลิปไหมจะส่งคลิปให้เมียด้วยนะ
รักเมีย
โอเค
กูจะบอกเมียป่าบุญป่าบุญ
มีไหลเมียครับ
กิจกรรมต่อไปกิจกรรมต่อไป ให้แยกกลุ่มกันนะ สามคน สามคนนะ สามคนนั่งด้วยกัน ห้ามอยู่กิวเดียวกันเอ้าเริ่ม
เฮ้ยป๊อปแป้มาป๊อปแป้ป๊อปแป้มา
ห้ามอยู่กิวเดียวกัน นั่ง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  ห้ามกิวห้ามซ้ำกันกิวห้ามซ้ำกัน
เออครบ
เดี๋ยวมัน มันไอ้นี่อยู่แล้วนี่
ไม่ได้ไม่ได้ห้ามออกกิวห้ามออกกิวห้ามออกกิว
ขบวนครับขบวนขาดหนึ่งกิวฮะเฮ้ยมามา
ข้างล่างข้างล่าง
ไม่ได้ไม่ได้ไม่เป็นไร เอ้ยก็ก็ผู้โชคดีก็มีแค่นี้ไง
ป่าบุญใช่ไหมป่าบุญ
มีกิวอื่น
ผมครบแล้วนะเรา
ใครออกกิวเตะ สามสองหนึ่งโอเค
นี่ใช่ป่ะใช่ป่ะ
เอากลุ่มที่ครบเอากลุ่มที่ครบเอากลุ่มไม่ครบมาอยู่ตรงกลางเลยกลุ่มไม่ครบ
ไอ้ท็อปนี่รู้สึกว่าจะรวยสุดเลยนะ
ไม่ใช่นะกระดาน
ผมจะ เรียกสุ่มมาถามชื่อ อ่า
ชิบหายแล้ว
อ่า
ฟังก่อน
คนนี้ชื่ออะไร อ่าแล้วทายถูกรับตังค์ไปเลย ฝั่งนั้นคนละฝั่ง
อ่าคนละฝั่ง
อันนี้ได้เป็นทีม
ทีนี้ที่อ่าเล่นในทีมคุยกันเลยในในตี้ ผมเราชื่อนี้นะอ่า
นั้นนั้นทีมคุยในห้องนะทีมคุยในห้องนะ
ใครตอบไม่ได้โดนนะ เอาคนไหนที่จะทายเดี๋ยวผมดึงคนมา
ไม่เห็นไม่อยู่ในกลุ่มเลย
อ่าโอเค จืดดืดออกมาจืดดืด อ่าจืดดืดถามนะ ผมจะถามว่าคนนี้ชื่ออะไร อ่าคนนี้ชื่ออะไรครับ ตั้งห้องแล้วตั้งห้องแล้ว ชื่ออะไรครับชื่ออะไร
พื้นสว่างเลยฝั่งนี้
น่าจะตอบไม่ได้นะครับฝั่งนี้
มีบางคนยังไม่รู้จักชื่อยะลาเลยเรียกแต่ยะลายะลา
นี่ ผมถามนี่ชื่ออะไร
ให้ชื่อดืดตอบนะครับให้ชื่อดืดตอบนะ
ชื่อดืดตอบไม่ได้นะครับ ทำให้ฝั่งขวานี่ เสียไป ต่อไปฝั่งซ้ายมาฝั่งซ้าย
กิมูระ
อยู่ลึกไป
หมดแล้ว
ถามผู้ที่ลากไปพี่เบนเขาถาม
พี่เกมพี่เกมออกมาพี่เกม
เกมไหนวะ
มันไหนคือเกมวะ
โอ้ห้องเท้าแตะเหรอรองเท้าแตะเหรอ
ชื่อเจมส์หรือเปล่า
พี่เกมพี่เกม
เอสป่ะ
ไหนไหนอยู่ไหนอยู่ไหน
ไหนวะ
ต้องให้เห็นมีอะไร
นี่ไงรองเท้าแตะเนี่ย
มีอะไรโป๊มาแล้วพี่
อ่าผมจะถามนะคนนี้ชื่ออะไร อ่าพร้อมนะจะตั้งห้องกันนะ พี่เกมอ้าวตอบครับชื่ออะไร
โอ้ไอ้สัตว์เอ้ยจ้วงแรก
จ้วงแรก ชิบหายแล้ว
โอ้ยช่วงแรก
ตอบได้ไหม
ชื่อจ้วงแรก
ซิปไปดิจ้วงแรกซิปไปเราได้
สามหมดสามหมดซิปไม่ได้ปิดซิปแล้วเรียบร้อย จบแล้วนะฮะฝั่งซ้ายก็ไม่ได้ โอ้โหนี่แบบ
ได้ครับออกมาแล้ว
ไม่ใช่อ่า
โต
ป่าบุตรป่าบุตรพร้อม
ไม่ตอบบุตรนะ
มึงพลาดเลยนะถ้ามึงไม่บอกชื่อกูเนี่ยจริงเลยเนี่ยจริง
แต่ป่าบุตรป่าบุตรปิดซิปก่อนป่าบุตรมานี่มาป่าบุตร ได้มา
ฝั่งเราไม่เห็นมีแสงมั้งวะ
ผมจะพิมพ์ชื่อนี้นะสามสองหนึ่งเอ้าปุ๊บ
ไอ้มาเนี่ย
เอ้ยถูกว่า โอ้ยฝั่งขวาเอาไปก่อนนะฮะ สาม เอ็ม
ไม่โกงว่ะ
ไม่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 โกงไม่โกงไม่โกงเขาสื่อสารกันดี
ไม่ไม่ไม่พูดตรงไม่ได้โกงนะ
ตัวใหม่ตัวใหม่พี่มาร์ท
ไอไอไอมาร์ทเนี่ย
ฝั่งนู้นมาถามฝั่งนี้ดิถึงจะถูก
ถามฟังตัวเองถูกแล้ว
เอาเหรอ
หน่วยสิบ
สามเบอร์สามเอ็มมาไป
สาม เอ็ม ครับ เอาไปแบ่งกับคนในนั้นนะ
มาเร็ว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 
มันเรื่องนี้มันต้องหารกันต้องหารกัน มากิจกรรมต่อไปพร้อมแล้วนะผมจะเล่นแล้วนะ <coughs> สามหมดจะเริ่มกิจกรรมนะ
จะหมดยังหมดยังครับ
โอเคกิจกรรมต่อไปนะครับหนึ่งล้านบาท
หนึ่งล้านบาท
สามล้านเลยดีกว่ามาทัตตี้มันเหลือนะ กิจกรรมนี้มีชื่อว่า เราต้องสามัคคีกันนะ ผมจะให้ แบ่งกลุ่มกันห้าคน
สามล้าน
แม่งยืนกันพร้อมแล้วยังยังยังห้าคนยังไง ห้าคนยังไงคือจะบอกว่า นี่
คนสุดท้ายแล้วคนสุดท้าย
หัวหัวปาร์ตี้ต้องเป็นผู้ชายคนต่อไปหญิงหญิงชายหญิงมาเริ่มครับ ใครจัดเสร็จก่อนแล้วนั่งเลย ชายหญิงชายหญิงชายนะต้องเป็นอย่างนี้นะ ชายหญิงชายหญิงชายหญิง ตัวละครผู้หญิงตัวละครผู้ชายเนี่ย
ออกนี่ทำไม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ก๊อฟก๊อฟออกที่ก๊อฟออกที่
ใคร
เอ๊ะทำไม
วัจะมาเดี๋ยวปั๊บเข้าดิ
เข้าเลย
ใช่เข้ากลางเออ
ผมก็
ไหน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 สลับที่หน่อยไหน
ผู้หญิง
พี่หนึ่งพี่หนึ่ง
ผู้หญิง
ชิบหายโดนใบแตกเลยกู กูจะพิมพ์
ผู้หญิงผู้หญิงคุณลุกคุณลุกกับจุงชุมมาเลยมาตรงกลางเลย
ห้าคนห้าคน ไหนครบแล้วไหนไหนครบแล้วตั้งห้อง
ยังไว้
ไปไหน
ข้างล่าง
ฮัลโหลพี่มาไงเนี่ย
ไหนไหนข้างล่างครบ
เอาไอ้พี่เดินแตกแถวกลับมา
ข้างล่างขวาไหนไหนไหนชวนชวนตี้ผมหน่อยขอเช็คความปลอดภัยหน่อย
พี่กดผู้หญิงนะทำไม
ยูวินกับคุณลุกออกมาก่อน
ถาม
สีชวน
ครับผม
คุณหมอก็
กี่คนวะเนี่ย
ห้าคนห้าคน
สีสี
เดิมใช่ไหม
คุณลูกเกินคุณลูกเกิน
ซ้ำใช่ไหม
ชายหญิง
ไม่ไม่ชายหญิงชายหญิง ชวนชวน
สีชวนพี่
ชวนต้องชวนตี้นะ
เอ้าชิบหายคุณพี่เน่ชวนชวน
เอานั้นเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่เริ่ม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 ใหม่ เมื่อกี้ผมไม่ได้บอกว่าต้องชวนตี้เหรอ
ออกตี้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 จัดตี้ใหม่
เอาใหม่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  มาพร้อมแล้วผมจะให้สร้างปาร์ตี้ก่อนนะอย่างแรกแต่ทีนี้ใครจะเป็นหัวอ่าเดี๋ยวผมบอก ผมจะให้แบ่งเป็น มันตั้งห้องได้ป่าวติดใบ ไม่ได้ว่ะกี่นาทีวะหนึ่งอ่าให้สร้างตีอย่างนี้
สร้างตีอย่างนี้
ชายหญิงชายชายหญิงแล้วแล้วคนที่สี่อ่าคนที่สี่
ตีเรามานี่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 
คนที่สี่เป็นคนที่เลเวลน้อยสุด
พี่เค
อ่างงไหมอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งผมยังบอกไม่หมดยังบอกไม่หมดยังบอกไม่หมดฟังผมก่อนฟังผมก่อนชื่อชื่อปาร์ตี้สร้างว่าอย่าลืมเก๋าแล้วก็ตามด้วยตัวเลขศูนย์หนึ่งหรือว่าจะศูนย์สองได้แค่ถึงศูนย์เก้านะใครได้ก่อน
คนที่สี่คนที่สี่ตีใหม่ตีใหม่
อย่าลืมเก๋าศูนย์หนึ่งหรือว่าศูนย์สองและศูนย์สามหญิงชายหญิงชายชายชายคนที่สี่เลเวลน้อยสุด
อย่าทะเลาะกัน
อ่าหัวตี้หัวตี้เป็นผู้หญิงนะ ใครพร้อมแล้วชวนตี้เลยเดี๋ยวผมเข้าไปตรวจสอบ
หญิงชายหญิงเหรอ
หญิงชายหญิงชายชาย
หญิงหญิง
หญิงชายหญิงชายชายชายคนที่สี่เลเวลน้อยสุดชื่อปาร์ตี้ว่าอย่าลืมเก๋าตัวเลขศูนย์หนึ่ง ศูนย์สองแล้วแต่เลยอ่าเงื่อนไขผิดจบนะครับ
ชั่วช้า
รอพี่ปิ๊กคนเดียวหญิงชายหญิงชายชายชายคนที่สี่เลเวลน้อยสุด
อย่าลืมเก๋าแล้วตามด้วยตัวเลขน้อยสุดนะ
ชายคนที่สี่เลเวลน้อยสุด
เราเกินมาคนนึงว่ะ
แต่ผู้หญิงก็ไม่มีแล้ว
อ้าวแต่หกคนไง
ตั้งตี้ตั้งตี้ตั้งตี้หน่อยชายเวลน้อยสุดนะป๊อป
หกคนเหรอเออชายชายชายคนหนึ่ง
ชายชายคนหนึ่งครบแล้ว
เออเออ
ครบแล้ว
ครบแล้วชวนตี้ครับ
ครบแล้วชวนตี้
อ้าวเงื่อนตี้ผิดครับเงื่อนไขบอกว่าศูนย์หนึ่งถึงศูนย์เก้า
ศูนย์หนึ่งถึงศูนย์เก้าชื่อตี้อย่าลืมเก๋าแล้วก็ศูนย์หนึ่งถึงศูนย์เก้า
พี่เคเอาใหม่พี่เคเอาใหม่พี่เคเอาใหม่ออกตี้ออกตี้
อย่าลืมเก่าเก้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 าผิดนะฮะศูนย์หนึ่งถึงศูนย์เก้าเลือกเอาใครพร้อมแล้วชวนซันต้าเลยครับ
อะไรไปไหนไม่เดินไปเดินมา
ท็อปต้องสร้างป่าชายหญิงชายหญิง
ไม่ปิ๊กปิ๊กต้องสร้าง
ชวนชวนชวน
ชายหญิงชายชาย
ปั๊มมาปั๊ม
สร้างชื่ออย่าลืมเก๋าศูนย์หนึ่งถึงศูนย์เก้าเลขอะไรก็ได้
อ่ามีคนชวนมาแล้วครับ
เอ้ยเรียบร้อย
ไหนไหนขอตรวจทานหน่อยครับคนแรกเป็นผู้หญิงจริงเปล่า
จวนโน้ตจวน
เฮ้ยอันนี้มั่วว่ะอันนี้มั่วว่ะอันนี้ยืนมั่วว่ะตรงเนี้ย
ไม่มั่วไม่มั่ว
ไหนน้องนั่งยืนดิยืนดิยืนเรียงดิยืนเรียงดิ
วุฒมานต่อวุฒมานวุฒมานเสร็จผมเออต้อมารีป๊อปแป้โอเคครบไหมทาม
หญิงชายหญิงชายชายชาย
สุดพี่เลเวลน้อยสุด
ผิดนะเนี่ย
เฮ้ยถูกถูก
มันต้องมีหญิงมันต้องมีหญิงปิดนะเนี่ย
ก็หญิงนั่นไง
ชายปิดไม่ใช่
ชายปิดชายปิด
ชายปิด
ชายปิดชายปิด
ชายปิดเรียบร้อย
พี่ต้องชวนตามคนไม่ถูก
กูกูมือถึงตั้งตีไม่เสร็จเลย
ไม่ตั้งที่แล้วไม่ตั้งเก้าเก้าเว้ย
โอเคกลุ่มนี้รับตั้งไปนะฮะ
เย้
ทำไมพี่ป๊อป
ไม่งงว่ะมามากับพี่ไม่ผิดหวังน้อง
โคตรเสียน
ชวน
ทั้งเลเวลเยอะทั้งผู้ชายกูไอ้เลเวลน้อยทั้งผู้ชายกูครบหมดอ่ะ
เรียบร้อยเดี๋ยวตังให้ก่อน
เออ
หญิงนะตัวหญิงนะมองอ่ะ
เสร็จยังที่อื่นเสร็จยัง ยี่สิบ เอ็ม นะฮะแจกจ่ายไปแล้วทุกคน
เดี๋ยวได้ไม่มีไม้ไม่มีไม้บอส
จบแล้ว